สวัสดีครับผมวิวัฒน์ครับวันนี้จะมาตกแต่งภายในห้องน้ำนะครับก็จะทำชั้น วางของนะครับแต่ใช้หินแกรนิตนะครับเป็นการฝังเข้าไปในฝาผนังนะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ก็มีลูกหนูแล้วก็ใบตัดหินนะครับแล้วก็ระดับที่วัดระดับน้ำนะครับเดี๋ยวเราลองมาชมรายละเอียดกันต่อได้เลยนะครับ ก็มาดูแบบหินที่เราจะตัดกันก่อนนะครับ กว้างอยู่ที่สิบเก้าเซนครึ่งนะครับ ยาวที่หกสิบเซนนะครับหนาประมาณยี่สิบมิลถึงยี่สิบห้ามิลนะครับผมก็จะใช้ลูกหนูตัดนะครับกับใบตัดหินนะครับเริ่มกันเลยนะครับ จะตัดลักษณะมีเดือยออกมาสองข้างนะครับตรงที่เราจะยึดติดกับฝาผนัง เวลาตัดก็จะใช้น้ำหล่อด้วยนะครับก็ต่อสายยางไปที่นู่นนะครับดัดแปลงเอา เวลาขีดเส้นก็จะใช้ที่วัดระดับน้ำขีดเส้นได้นะครับจะได้ตรง ลองมาดูอุปกรณ์นิดนึงนะครับในการตัดก็จะใช้น้ำหล่อนะครับ ลักษณะนี้เป็นถัง ท่อเหล็กนี่ผมว่าน่าจะเป็นท่อส่งน้ำยาแอร์มั้งครับตัวนี้แล้วก็ต่อใส่สายยาง ถ้าไม่ทำลักษณะนี้ฝุ่นจะเยอะมากนะครับเวลาตัด ก็เริ่มตัดกันแล้วครับตามที่ขีดเส้นไว้นะครับเป็นแบบก่อน ก็จะกรีดลงไปลึกประมาณเซนครึ่งถึงสองเซนนะครับเพราะว่าเดือยจะยื่นออกมาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับเดือยคอนกรีตตัวที่เราทำไว้ก่อนทีแรก เสร็จแล้วเราก็จะใช้สกัดสกัดตามร่องนะครับ ผมเห็นใช้สิ่วธรรมดานะครับค่อยๆสกัดออกกับ หัวตะปูสี่ นิ้ว ตัวกำลังทำจะเป็นสีแดงเลือดหมูครับเป็นหินแกรนิต สังเกตดูดีๆนะครับตัวบ่าจะวางบนกระเบื้องนะครับ จะไม่ตัดยาวมากเกินหินนะครับ จะเซาะร่องให้ความยาวเล็กกว่าตัวหินนิดนึงนะครับเพื่อ หินจะได้วางอยู่บนกระเบื้องได้นะครับลักษณะนี้เห็นเป็นบ่า วางบนกระเบื้องพอดีเลยนะครับ มาดูจุดที่ใช้คอนกรีตยึดนะครับตรงที่เป็นช่องว่างนี้จะใส่คอนกรีตเต็มนะครับตรงนี้จะเป็นเดือยเสียบเข้าไปนะ ตัวเดือยหินจะยื่นลงมาที่ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ ก็จะใช้ฟองน้ำทำความสะอาดนะครับ คอนกรีตที่ใช้จะเป็นคอนกรีตสำเร็จนะครับปอร์ตแลนด์ประเภทสองนะครับก่อฉาบ ผมถามช่างว่าไม่ใช้ปูนกาวช่างบอกว่าใช้ปูนก่อฉาบจะดีกว่านะครับแน่นกว่า ก็ยัดปูนให้ แน่นเลยนะครับเต็มจนเต็มรูก่อนนะครับ ขั้นตอนสำคัญแล้วครับก็ต้องยัดแผ่นหินนะครับเข้าไปในช่องที่เราอัดคอนกรีตไปก่อนตั้งแต่ทีแรกนะครับ แล้วก็ใช้ด้าน ค้อนนะครับค่อยๆเคาะนะครับให้มันแน่นเข้าไปใน ช่องที่เรากรีดไว้ ตรงไหนมีช่องว่างก็ยัดคอนกรีตเข้าไปให้แน่นเลยครับผม คราวนี้ก็จะเริ่มมาทำชั้นที่สองนะครับก็เริ่มสกัดตามร่องที่ใช้ลูกหนูปาดไว้ตั้งแต่ทีแรกนะครับ ทำลักษณะเดิมเหมือนกันนะครับผม ความยาวของร่องที่เราเจาะจะสั้นกว่าแผ่นหินนิดนึงนะครับเพื่อเป็นตัวบังคับไม่ให้แผ่นหิน เข้าไปลึกเกินนะครับก็จะเข้ายื่นเข้าไปเฉพาะตัวเดือยของแผ่นหินนะครับผม อีกตัวหนึ่งที่ใช้บ่อยเลยนะครับก็เหล็กสกัดนะครับเหล็กแบน เริ่มลองประกอบดูนะครับว่าช่องที่เราเจาะไว้แล้วพอดีไหมถ้าไม่พอดีก็คงต้องเจาะเพิ่มอีกนะครับ เจอแล้วครับด้านซ้ายมือของช่างมีปัญหาชี้เมื่อกี้นะครับก็ต้องเริ่มสกัดใหม่ ตรงบริเวณที่นิ้วชี้เมื่อกี้นะครับ คราวนี้ก็ลองประกอบใหม่อีกทีนะครับหลังจากสกัดแล้ว คราวนี้ผมดูรู้สึกจะได้ที่แล้วล่ะครับคงจะต้องใส่ปูนตามช่องว่าง เหมือนเดิมตั้งแต่เราทำครั้งแรกนะครับ แล้วก็ยัดแผ่นหินเข้าไปเหมือนเดิม เคาะให้แน่นครับคราวนี้ เรียบร้อยครับก็แน่นดีรอให้ปูนแข็งตัวสักหน่อยแล้วค่อยใช้ปูนยาแนว ยาแนวซ้ำอีกทีนะครับ ก็จะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับเป็นการเก็บงานนะครับผม ทำความสะอาดแล้วก็ยาแนว ก็ใช้ปูนยาแนวสีขาวยาแนวตามปกตินะครับ คราวนี้เสร็จแล้วครับตกแต่งเรียบร้อยดี ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบด้วยแค่นี้ละครับใครชอบก็ช่วยกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ